สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม TOYOTA SURE สยามออโต้ซาลอน สาขาบางบอนค่ะ พบกับรายการรถดีรถน่าซื้อค่ะ ด้านข้างของเราค่ะ คือตัว Lexus ES 300h Grand Luxury ค่ะ ราคา 3,190,000 บาทค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 4,975 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถอยู่ที่ 1,864 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงของรถอยู่ที่ 1,445 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับตัวโลโก้ Lexus แบบใหม่ค่ะ ที่เห็นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเป็นตัวไฮบริดค่ะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าดูดีไซน์หรูหราทันสมัย เป็นแบบฉบับของ Lexus เองเลยค่ะ กล้องด้านหน้าค่ะ ตัวกล้องด้านหน้า ไฟค่ะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบ 3 ดวงค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว LED แบบ Sequential ค่ะ และไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะคะ ในตัวนี้เรามาดูด้านข้างค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 235/45 R18 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ ดูดีไซน์เรียบหรูมากเลยค่ะ กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างด้านบนจะเป็นสีดำเงา ตรงกลางจะเป็นไฟเลี้ยว และด้านล่างตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตัวเปิดประตูด้านข้างค่ะ ก็จะเป็นใหญ่ ๆ แบบนี้ทำให้เราถนัดมือและสามารถเปิดใช้งานง่ายค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย มาทางด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นตัวเปิดประตูแบบเดียวกันกับทางด้านหน้าเลยทำให้ขึ้นได้สะดวกสบาย และที่เห็นด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็นโลโก้เป็นฟอนต์ของไฮบริดค่ะ ทางด้านนี้ เรามาดูด้านหลังค่ะ ล้ออลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางเบอร์เดียวกัน ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกเหมือนกันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้เขาจะเขียนบอกเบนซินออกเทน 91 แก๊สโซฮอล์ E10 ค่ะ เรามาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้ายค่ะ ก็จะเจอกับตัวโลโก้ Lexus ด้านบนแบบนี้ กล้องช่วยถอยจอดค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED ค่ะ ฟอนต์ Lexus ด้านนี้ก็จะเขียนบอก ES 300H ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวสีเงินเงินสีน้ำเงินตัดแบบนี้ค่ะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดค่ะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุด และด้านล่างค่ะ ตรงนี้ จะเป็นโครเมียม ตัดรับกับด้านท้ายได้สวยงามมากเลยค่ะ เรามาดูห้องสัมภาระกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ ประตูของห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้า ห้องสัมภาระกว้างขวางค่ะ เรายังไปไม่ถึงเลยนะ แล้วเขาก็จะมีช่องเหมือนเวลาเราอยู่ข้างในแล้วต้องการหยิบของสามารถเปิดช่องนี้ได้ค่ะ เปิดขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นชุดซ่อมยางค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดซ่อมยาง สามารถเก็บ ได้ง่ายๆ เวลาปิดแล้วก็กดปุ่มเดียว แล้วปิดเดินถอยหลังออกมาเลย เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารแถวที่2กันค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารแถวที่2ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนัง ตัวนี้จะออกสีน้ำตาลครีมๆหน่อยเนาะ ดูนั่งได้สะดวกสบายค่ะ ด้านหลังตรงนี้ รับกับสรีระของเราพอดีเลย แล้วก็ตรงหมอนด้านบนก็รองคอเราได้พอดีเลย นั่งได้สะดวกสบาย เปิดลงมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นพนักพิงแขน ช่องเก็บของ แล้วก็จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกค่ะ ของตัวหน้าจอวิทยุด้านหน้า ก็จะมีเป็นช่อง มีจูน มี เสียง ระดับเสียง มีโหมด ให้เราเลือก เหมือนปรับระดับได้เลย สามารถวางตรงนี้เป็นช่องวางแก้วได้2ช่อง เราไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บได้ และอย่างที่บอกไปเมื่อตอนที่เปิดห้องสัมภาระค่ะ เราสามารถเปิดตรงนี้หยิบของได้สะดวกสบายค่ะ ด้านบน ตรงนี้จะเป็น ไฟภายในห้อง ผู้โดยสารค่ะ กดแบบนี้เลย เลกรูมไม่ชนนะคะ ไม่ติดไม่ชนอะไรทั้งสิ้นเลย เฮดรูมค่อนข้างสูงค่ะ ก็นั่งได้ไม่ติดเหมือนกัน ตรงกลางค่ะ ตัวช่องแอร์ ช่องปรับอากาศ 2 ช่อง ลงมาด้านล่างค่ะ power outlet charge 1 จุด แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB 2.1 2 จุดค่ะ ที่เสียบเอกสาร วางของ นั่งได้ง่ายๆ สะดวกสบายดูเรียบหรูค่ะ ประตูด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอฟต์ทัชนิ่มๆ ยาวๆ ตั้งแต่ตรงนี้จนถึงปลายนี้เลยค่ะ ด้านบนก็จะเป็นหนังหมดเลย ตรงนี้สีน้ำตาล มี ที่บังแดด ม่านบังแดดให้เรา ตัวเปิดเป็น โครเมียมค่ะ ช่องวางของวางเอกสารต่างๆค่ะ ปุ่มเปิดกระจก ใช้งานง่ายหรูหรา เรามารับชมข้อมูลภายในห้องผู้โดยสารด้านคนขับค่ะ ก่อนจะขึ้นไปเรานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า เราจะดูลมยางค่ะ ขนาดลมยาง นี่บอกระบบเตือนของเรา มาทางแผงประตูค่ะ ด้านข้าง ด้านบนจะเป็น soft touch ตรงนี้จะเป็น soft touch ทั้งหมดเลย ตัดกับด้ายสีน้ำตาล ปุ่มเซตค่ะ เซตระบบของเบาะ สามารถเซตได้เลยว่าใครขับแบบไหน ต้องการเบาะประมาณไหนได้เลย ตัวเปิดเป็นโครเมียมค่ะ กระจก ปรับและพับไฟฟ้าค่ะ เป็นแบบ อัตโนมัติ กระจกด้านข้างจะเป็น อัตโนมัติทั้ง 4 บานค่ะ เป็นแบบไฟฟ้า ล็อกปลดล็อก ล็อกกระจกค่ะ สามารถวางของวางเอกสารต่างๆ ด้านขวามือได้ พร้อมตัวไฟส่องสว่าง เรามาขึ้นมาด้านบนกัน ด้านบนนั่งเข้าไปก็ดู นั่งได้สะดวกสบาย เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ก็ปรับระดับได้ ใช้งานง่าย มันเข้ากับเราพอดีเลยอะเมื่อกี้นั่งลงไปเหมือนจะหลับ ทางด้านขวาค่ะ ตรงนี้ จะมีช่อง ปรับอากาศ เปิดปิดได้ ด้านนี้ค่ะ วิว เหมือนดูกล้อง สามารถเลือกฟังก์ชันและก็ดูตรงผ่านหน้าจอวิทยุได้ค่ะ ลงมากดปุ่มถังน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้ก็เปิดห้องสัมภาระด้านหลัง และอันนี้ค่ะ ตัวเปิดฝาห้อง เครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ภายในเขาดูดีไซน์มาสวยมากเรียบหรูเลย เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในตัว Lexus ES 300 Grand Luxury ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ เราจะให้ดูเรือนไมล์กัน นี่ค่ะคือหน้าตาเรือนไมล์ของเขา ตัวนี้จะเป็นแบบระบบไฮบริด พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายจะสั่งการด้วยเสียง รับสาย เพิ่มเสียงหน้าจอ วิทยุ ด้านขวาค่ะก็จะเป็นระบบปุ่มต่างๆค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยจะเป็น Paddle Shift ตัวนี้ การปัดน้ำฝนด้านซ้ายมือค่ะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่าง เรามาดูหน้าจอวิทยุกันค่ะ หน้าจอวิทยุค่ะ เราจะสั่งการจากตรงด้านตรงกลางตรงนี้เนาะ กดปุ่ม Home เมนู เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ มีฟังก์ชันให้เราเลือก มีแอปพลิเคชัน เครื่องเสียง โทรศัพท์ ข้อมูลต่างๆค่ะ ลงมาตรงกลาง ตรงนี้ ไฟฉุกเฉิน ช่องแอร์ 2 ช่องซ้ายขวา เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้งสองฝั่งค่ะ ซ้ายและขวา แอร์อัตโนมัติ แล้วก็ลงมาที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะเป็น Radio Media และปรับจูนช่อง stick ตรงนี้ ใช้ตรงนี้ได้ค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ตรงนี้จะเจอกับอัตโนมัติของเบาะเป็นปรับอุณหภูมิแบบนี้ค่ะ ช่องใส่ดิสอยู่ด้านล่างตรงนี้ เปิดขึ้นมาช่องวางแก้ว 1 จุดค่ะ มี AUX 1 จุด ช่องเสียบ USB 2 จุดค่ะ ตัวที่เราบอกไปในการบังคับหน้าจอวิทยุ Home Menu ตรงนี้สามารถวางของและวางแก้วน้ำได้อีก 1 จุดค่ะ หน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นโลโก้ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกปลดล็อก เปิดฝาท้ายตรงสัมภาระค่ะ ตัวพนักพิงแขนตรงนี้จะยาวๆ เป็นหนังนิ่มๆค่ะ เป็น soft touch เรากดจากทางด้านข้างขึ้นมา เราก็จะเจอกับช่องเหมือนให้วางโทรศัพท์เป็น wireless charge ค่ะแบบนี้ หรือเราจะเปิดทางด้านนี้ขึ้นมาก็ได้ค่ะ มี power outlet charge ด้านในอีก 1 จุด ดูดีไซน์สวยน่ารักมากเลย มาตรงฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าสามารถปรับเบาะเลื่อนเบาะ เอนเบาะ ดันเบาะขึ้น ได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ กล่องคู่มือ กล่องเก็บเอกสาร จะเก็บได้เยอะเหมือนกันนะ ด้านใน ช่องปรับอากาศด้านซ้าย ด้านบนค่ะ ที่บังแดด สองฝั่งซ้ายขวา มีกระจกให้ค่ะ ทั้งสองฝั่ง และก็เถิบมาค่ะ ตรงนี้ ตรงกลางนี้เราสามารถเปิด จะเจอซันรูฟค่ะ ด้านบน สามารถเปิดได้เลย เปิดขึ้น ปิด แล้วก็เปิดแบบนี้ สามารถ โผล่ศีรษะขึ้นไปได้ด้านบนได้ หรือว่าต้องการรับอากาศจากด้านบนก็สามารถเปิดได้ค่ะ ไม่ใช้เราก็เลื่อนปิดได้เลย ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ด้านบน กระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนกระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ เราไม่ใช้เราสามารถปิดได้ ง่ายๆค่ะ คร่าวๆ ข้อมูลภายใน ในตัวระบบของตัว Lexus คันนี้ค่ะ ก็จะมีระบบเบรก ABS EBD BA ระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมการทรงตัวค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลของรถ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ ระบบช่วยจอดถุงลมนิรภัย 10 ตำแหน่งค่ะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวค่ะ ระบบข้อมูลคร่าวๆ และภายในเราพาชมประมาณนี้ค่ะ ใครอยากได้ดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาดูที่โชว์รูมได้นะคะ เราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของตัว Lexus คันนี้กันค่ะ สามารถเลื่อนมือแล้วก็ดันขึ้นไปได้ง่าย ๆค่ะ จะเจอกับตัวฝาครอบแบบนี้ มีเขียนฟอนต์ไว้ว่า Lexus Hybrid Drive ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นฉนวนกันความร้อน ตัวเครื่องยนต์ Lexus คันนี้ค่ะ จะเป็น ES 300H เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาด 2.5 ลิตร 2,487 ซีซีค่ะ VVT-IE กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 87.5 คูณ 103.4 มิลลิเมตรค่ะ ให้กำลังสูงสุด 178 แรงม้าที่ 5,700 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบถึง 5,200 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 202 นิวตันเมตรค่ะ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังสูงสุดรวมกันแล้ว 218 แรงม้าค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ข้อมูลคร่าวๆของเครื่องยนต์ตัวนี้ค่ะ เวลาลงแล้วก็ ปิดได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ สรุปโดยรวมค่ะของตัว Lexus คันนี้ค่ะ ตอบโจทย์ในลูกค้าที่ต้องการความหรูหรา ดีไซน์ทันสมัยเหมาะกับผู้บริหารมากๆเลยค่ะ ใครสนใจสามารถโทรมาหาหนูได้ที่ 0985551558 ค่ะ และ Lexus ES 300h Grand Luxury คันนี้ค่ะ เป็นรถใหม่ล่าสุดเลขไมล์เพียง 8,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เป็นรถปลายปี 2019 ค่ะ ราคา 3,190,000 บาท เป็นรถของผู้บริหารใช้ค่ะ ตัวนี้มี warranty 3 ปี ไม่จำกัดระยะทางค่ะ รถคันนี้จดทะเบียนใช้งานมาเพียง 1 ปีนิด ๆ เท่านั้นค่ะ ใครต้องการชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาที่ TOYOTA SURE สยามออโต้ซาลอนสาขาบางบอนได้ค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม TOYOTA SURE สยามออโต้ซาลอนสาขาบางบอน เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาถ่ายทำรีวิวตัว Lexus คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ